สวัสดีนะครับในบ่ายวันที่ 26 <laughs> คือตอนเช้าก็ตื่นแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มาจับกล้องลืมถ่าย คอนเซ็ปต์วันนี้ก็คงจะเป็นการนอนอยู่ห้องนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ไปไหนเลย เมื่อเช้าก็ภูมิแพ้ขึ้น มันหนาวมาก มันหนาวแบบหนาวสุดๆเลย หนาวจนแบบไม่อยากออกไปไหน มันหนาวอะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้น แต่ว่าภูมิแพ้มันไม่หาย แล้วก็ พอภูมิแพ้มาปุ๊บตัวก็จะร้อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โอเค เรียนน้อยๆ พักเยอะๆดีกว่า เพราะว่าวันนี้น่าจะต้องการ ร่างกายน่าจะต้องการการพักผ่อน ค่อนข้างที่จะเยอะ <sighs> เหนื่อยมากวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรแต่เหนื่อย ไปดิสโก้อีกแล้ว <laughs> ต้องถอดออกแล้วซ่อมละมั้งในสภาพ โอเคงั้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นตอนเย็นเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้คงไม่ได้ไปไหนจริงๆไปดิสโก้อีกแล้ว ใจเย็นนะจ๊ะไม่ได้ไปไหนจ้า <laughs> อืม
皆さんこんばんは สวัสดีนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะ มันน่ามาก คือ วันนี้บอกตรงๆว่าอยู่ห้องทั้งวันจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยเว้ย เศร้าเวอร์แม่ สภาพเนาะ
ไปแล้วนะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกัน ไว้ ต่อกันวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ 20 เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ชีวิต บายปุย บายปุย มาตาชิตามาจะมาตาเนะ